ตาตาอะไรหนูจ้าจ้าจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าแม่อยู่ไหนลูก มองเห็นไม่ได้ทำมองเห็นแล้วฟอร์มมันเนี่ยเราอะ ใช่ไหม จ้า จ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าแม่อยู่นี้ทางนี้ลูกทางนี้น้อง ทางนี้ จ้ามาจ้าทิ้งตบมือแปะแปะเอาร้องเพลงด้วยแม่พลอยดูนะร้องเพลงนะโชว์แม่พลอยจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้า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 เอาร้องเพลงโชว์ด้วยตบมือด้วย น้องเอ้ยตบมือด้วยลูกตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะแล้วน้องอะตุ้ย ตุ้ยมุ้ยวงต้วงตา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 อะดูพี่เจี๊ยบทำอะไรกันดูป้าย่าทำอะไรกัน อาจ๋าจ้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 า เอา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 อะไรของน้องเนี่ย วันเอ้ยทำอะไรคะ ดูแม่พลอยมาหาถึงที่แล้วเนี่ย อาตา เอาเครื่องฟอกอากาศมาให้ด้วยเนี่ย วันเอ้ย ทางนี้ อะทางนี้ลูก
ขอส่วนบุญ
เหนื่อยใจ ไก่มั้งเนี่ยกินเกาลักไหมลูก น้อง
อ้วนไปนานจัง
อาจารย์ อาจารย์มาจ้าดิงจ้ามาจ้าดิงจ้ามาจ้าดิงตุ้ยตุ้ย อะไรไงตุ้ยตุ้ยไง น้อง อะไรอะลูก อะร้องเพลงให้แม่พลอยฟังก่อนเร็ว อาตาทำอะไรคะ งงดูเท้าดูเท้า จ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้าจ้าจ้า จ้าทำนิ่งแต่เท้าไม่นิ่งนะคะ วันเอ้ย เท้าเต้นนะเท้าเต้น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 แล้วเท้าเร็วมากนะ นี่ถ้าเดินได้นี่ซอยจิ๊บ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  อันเนี้ยจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้า นี่ถ้าเดินได้นี่ไม่เหลือเนี่ยแถวเนี้ยเละ มั่นใจมากอะดึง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 จ้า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 ดูเท้าดูเท้าเร็วมาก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  เร็วมากเร็วมากเร็วมากอาจารย์ดูเท้าเลยดึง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 อาจารย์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 เท้าเร็วมากเท้าเร็วมากเท้าเร็วมากเร็วมากเร็วมาก จ้ามาจ้าดิงจ้ามาจ้าดิงจ้ามาจ้าดิงจ้าเท้าจ้ามาจ้าดิงจ้ามาจ้าดิงจ้ามาจ้าดิงจ้าจ้าจ้าทำไมเท้าหนูเร็วจังเลยอะลูกตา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 โอ้ยเหมือนวิ่งเลยโอ้ยวิ่ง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 วัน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 จ้ามาจ้าดิงจ้ามาจ้าดิงจ้ามาจ้าดิงจ้า วันเอ้ยอ่ะไปละจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งเท้ามาก่อนเลยเท้าจ้าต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 าทำไมเท้าหนูเร็วมากเลยอะลูกฮะวัน วันเอ้ย อาจารย์ไม่นิ่งเลยนะอ้วน อ่ะลุกขึ้นเดินได้แล้วลูกปะดึงดึงดึงไอ้ดึงดึงดึงอ่ะดูอู้ถ้าเดินได้นี่ซอยแบบดึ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 บเอาเถอะปีหน้าได้เดินแน่นอนจามจ้าทิงจามจ้าทิงจามจ้าทิงจา นิ้วมือนิ้วเท้าครบอย่างที่น้องพลอยบอกเลยนะคือทุกอย่างเขามีครบหมดอะ ตึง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 
เขาไปเล่นดนตรี
นะ เดี๋ยวเขาจะแต่งนิยายเขียนนิยายพวกเราฟังแล้วดูเขาจินตนาการหน้าตาพ่อพ่อแม่แม่ในนี้นะเป็นยังไงใช่ไหมใครสวยใครสวยยกมือขึ้น น้องกอหญ้าใครชื่อกอหญ้ายกมือขึ้น อ้วงต้วงพูดอะไรลูกอย่าไปว่าป้าย่าเขาผู้ใหญ่แล้วลูก เห็นเขานั่งแกะงี้ไปว่าเขาไม่ได้นะเราเป็นเด็กกันลูกนะ จ่ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้าจะขอเขากินเหรอลูกเหรอหืม ขอกินแต่ไม่เอาไม่เอาเอาไหมคะเอาไหมคะไม่อยากขอพี่เจี๊ยบหรอกขอทำไมพี่เจี๊ยบเนี่ยพูดมาก ขอไหมคะ ตามาตาทิงตามาตาทิงเอาไหมขอพี่เจี๊ยบไหมคะ ไม่เอา ไปลุกขึ้นลุกเดินเดินซอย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 ขาแล้วซอยขาติ๊ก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 อะตะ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 อะ มองใครอะลูกว่าร้องเพลงให้แม่พลอยฟังเลยแม่พลอยมาหาเนี่ย จ้าจ้าดิงจ้าแล้ว จ๋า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 ดูเท้าแล้วจ๋าจ๋าจ๋าอะจ๋าจ๋าโอ๊ยเครียดเครียดโอ๊ยปวดหัวแล้วพูดอะไรเยอะแยะไปกันหมดเนี่ยปวดหัวอ่ะปวดหัวปวดหัวอ่ะตบมือแปะๆให้ดูก่อนลูกตบมือแปะๆก่อนตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะอะไรตะไม่ไปว่า เอออย่าไปโกรธเขา เขาไม่ให้กินเฉยๆลูกไม่เอานะพี่เจี๊ยบเขาก็แบ่งให้จ๋ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิงจ้า
เขาต้องให้มา กระโดดกล่องเลย
ไม่เอาฉันไม่เคยใช้อ่ะใช้ช้อน
เออ กูอยู่แบบไม่อยู่อยู่ป้าย่า
ฉันถนัดช้อนเนาะ ฉันไม่เคยใช้เลย
นะ
ต้องให้มา
ก็ย่าจัดสิลูกจัดสิตบมือแปะแปะ
โอ้ยบางอันก็ไม่มีกระป๋องไม่มีเลย
ตบมือแปะแปะเลยน้อง
ซื้อมา
เจี๊ยบกระป๋อง
ว่าเนย
ที่ไหนเนี่ยป้าย่า
ก็ไม่มี
เนี่ยเดี๋ยวฟังเขาคุยนะฟังเขาคุย
ซื้อมาที่ไหน
ว่าเนย วันฟังเขาคุยเหรอลูก
ไอ้อะไรอ่ะ ไอ้ไปเซ็นทรัลอ่ะ
ตา ตาตา
อ๋อ
ห้างเซ็นทรัล
ตาโอ๊ยปวดหัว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 อีกแล้วเจี๊ยบว่าอะไรลูกเนี่ย น้องอย่าไปเครียดลูกชีวิตไม่ใช่เรื่องซีเรียสลูก
เอากินขอรับกินอ้าว
อะไรนะอะไรนะนั่นบัวลอยเหรออ่ะป้าขอไอติมมันรสมะนาวอีกหน่อย เร็วๆเอาไอติมรสมะนาวรสมะนาว เอาขอโจ๊กด้วยค่ะป้าโจ๊กโจ๊ก อ่ะโจ๊กอ่ะน้องโจ๊กลูกลูกโจ๊กโจ๊กโจ๊ก อ้ำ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 อาจารย์พอทำมือพอแล้วกินเยอะเดี๋ยวอิ่ม นะอ่ะโจ๊กโจ๊กโจ๊ก ไอติมรสมะนาวด้วยค่ะไอติมรสมะนาวอ่ะไอติมมะนาวค่ะลูก ขอน้ำแดงหน่อยค่ะป้าน้ำแดงน้ำแดง ขอน้ำแดง น้ำแดงด้วยค่ะน้ำแดงน้ำแดงค่ะจะอิ่มแล้วค่ะจะอิ่มโอ้ยอิ่มแล้วเหรอจ๊ะ น้ำแดงแล้วเหรอจ๊ะ อร่อยไหมอ่ะพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบขอกอรักสองลูกค่ะ จ้ามาตะทาตามาตะทาตามาตะทาตา
อืมยุง
ไอ้นี่เดี๋ยวมึง จัดการเลยลูก
เอาละ เอาอะไรนะ
หนูน้ำมะนาวด้วยค่ะน้ำมะนาวน้ำแดงด้วยค่ะน้ำแดง
อันแดง
น้ำแดงด้วยค่ะน้ำแดง
แดง
ดูเท้าดูเท้าซอยอี ขอน้ำส้มสายชูค่ะ
อะไรลูก
ฮะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะดูลูกใช่เหรอลูกฮะอ้วนใช่ไหม
ให้ลูกกินน้ำส้มสายชู
ทำไมอร่อยไหมเหรอ อะไปว่าใคร ไปว่าป้าย่างั้นไม่ได้นะลูกเขาเป็นผู้ใหญ่ แอะอุ้ยเพิ่งจะเลอลองอิ่มแล้วเมื่อกี้เลอเลยเห็นไหมอ่ะป้าขอน้ำแดงหน่อยค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ พี่ปิมมาแล้วนะคะ
มาแล้ว เสียงไอเนี่ยรู้แล้ว
พี่ปิมมาแล้วค่ะพี่ปิมมาแล้วนะคะ
สัญลักษณ์
เดี๋ยวเคยดูพี่ปิมมาถึงทำอะไรก่อนเลย พี่ปิมสวัสดีค่ะพี่พลอยก่อนนะคะพี่พลอยทางนู้นค่ะพี่พลอยสวัสดีค่ะสวยๆอ่ะ
คุณหมอฉีดยาไหมคะ
ดูเท้าดูเท้า เก็บรองเท้าก่อนค่ะ
เป็นอะไรสักหน่อยจะฉีดได้ไง เออ
แม่มันจับฉีดยาจับบ้าเกิน
ตัวไม่เป็นอะไรสักหน่อย
ตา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 
อย่าเพิ่งทาแป้งเลยหน้าหมอปลา
ไปนั่งตรงนู้นเลยไปนั่งตรงนู้นเลยใส่แมสด้วย
ทาแป้งที่ไหนมายังไม่ได้ทาเลย
หนู แม่อ้นมาหนูถึงกระหลบงี้เลยเหรอ
ใส่แมสด้วย
ฮะ
เฮ้ยเป็นไรอ่ะอ้ว
กอหญ้า
อืม
วิทำไมพูดเสียงเนี่ย
กอหญ้า
ไปปิดมันนี่ก่อน
วิแม่อ้นยักษ์มาแล้วลูก
มากินยาก่อน
กอหญ้า
ใครเช็ดก้นให้นี่คนนี้มาแล้วลูก
เอายาก่อนอ้น
ว่าอะไร ทำหลบ
จ๋า
ถ้าปิดยิ่งยิ่งต้องยิ่งไอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้วเห็นไหมแม่อ้นอ่ะ
สวัสดีค่ะ
กลัวความเป็นครูไง
ต้นวิตามินซีอยู่ไหนอะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวนี้สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดี ได้เลย
ต้นวิตามินซีอยู่ไหน
อ่ะแล้วน้องพี่ปิมมาแล้วทำไงต่อคะ
วิตามินซีอะ ปิดมาใส่แมสก่อนเลย